ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาพบกับไอชาอีกแล้วนะคะ นานๆทีเราจะได้ทำคลิปคุยเนาะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ ไอชาก็อยากจะมาคุย มาพูดคุย เว้าเรื่องของตัวเองเลย ประสบการณ์ของตัวเองพี่น้อง สิเว้าให้ฟัง ไม่รู้ปึกหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้นะ คือไม่รู้หรือเปล่าก็บ่รู้นะพี่น้อง เอามาพูดเรื่องพาสของลูกนะคะพี่น้อง พาสของลูกนะคะ คือตอนแรกไอชาก็เข้าใจเนาะ ประมาณว่าพาสนี่ ถ้าเด็กเป็นสองสัญชาติเนาะ แบบว่าลูกของไอชาก็เป็นสองสัญชาติแม่นบ่พี่น้อง ก็คือเกิดที่ปากี แต่ว่าเฮาก็แจ้งทั้งไทย แจ้งเกิดทั้งปากีสถาน แล้วก็ไปแจ้งเกิดของไทยด้วยที่สถานทูตเนาะพี่น้อง แล้วทีเนี้ยพอตอนนั้นน่ะ ย้อนไปน่าจะประมาณ 6 ปีละมั้ง ตอนนั้นที่ไอชาจะกลับไทยเนาะ ตอนนั้นจะพาลูกไป ไอชาก็เฮ็ดพาสปอร์ตนะคะพี่น้อง ไอชาก็ตอนแรกไอชาก็ทำพาสปอร์ตปากีก่อน เพราะว่าคือเราก็มีแบบว่ามีเพื่อนที่เขามีแฟนต่างชาติเนี่ยเยอะ แล้วเขาก็แม้กระทั่งว่าตอนที่ไอชาทำงานตอนนั้นไอชาเป็นช่างเสริมสวยเนาะพี่น้อง ทำงานเสริมสวย เจ้านายของไอชาเพิ่นก็เป็น อะหยังก็ เป็นเมียญี่ปุ่นคือกันนั่นนะพี่น้อง แล้วก็ลูกเพิ่นก็ลูกครึ่งเนาะ เวลาน้องเพิ่นเดินทางไปญี่ปุ่นจั่งซี้ เพิ่นก็ใช้พาสญี่ปุ่น กลับเข้าไทยก็ใช้พาสไทยจั่งซี้นะ เราก็คิดว่า โอเค เด็กที่ถือ ถ้าคนที่ถือสองสัญชาตินะจะประมาณนี้ จะใช้แบบนี้นะคะพี่น้อง ไอชาก็เฮ็ดพาสปอร์ตปากีให้ลูก แล้วก็ไปทำพาสปอร์ตไทยให้ลูกด้วย อะไรแบบนี้ แล้วทีนี้พี่ที่สถานทูตเพิ่นก็แนะนำเนาะค่ะ ประมาณว่าที่ไทย ที่ปากีสถานเขายังไม่ ประมาณว่าก็บ่ได้อนุญาตให้ประมาณว่าให้ใช้สองพาสปอร์ตแบบนี้นะพี่น้อง ก็คือบ่ได้ให้ใช้สองพาส ก็คือเวลาเดินทางไปไทยแล้วก็ใช้ของไทย เวลาเข้าปากีแล้วก็ใช้ของปากี แบบนี้ไม่มี ก็คือว่าถ้าเราอยากจะใช้ทั้งสองพาส เราก็คือถ้าไปไทยโดยพาสปากี เราก็ต้องขอวีซ่าเข้าไทยอะไรแบบเนี้ย แล้วถ้าเราอยากใช้พาสปอร์ต อะไรนะ พาสไทยเข้าปากี เราก็ต้องขอวีซ่าปากีเข้ามาปากี อะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง ไอชาก็เลยแบบว่า เออ ขี้คร้าน ขี้คร้านเฮ็ด ไปขอวีซ่านั่นนะ ขี้คร้านว่าต้องไปเดินทางไปสถานทูตไปขอวีซ่าอยู่ ถ้าเราไปเมืองไทย ไอชาก็เลยทำวีซ่าในพาสปากีให้ลูกเลยนะคะพี่น้อง ครั้งแรกนะ ตอนที่ไปตอนนั้นน่ะ ทำพาสปากีให้ ขอวีซ่าให้ในพาสปากีให้ลูกเลยทั้งสองคนนะคะ ตอนนั้นที่มีลูกแค่สองคน แล้วพาไปไทยแม่นบ่ แล้วพอกลับ ก็คือเฮาก็ใช้วีนั่นแหละ เอ้า แต่ว่าตอนนั้นน่ะ ตอนไปครั้งแรกคือเด็กอยู่ไม่ได้เนาะ เด็กน้อยก็คือกินข้าวอิหยังก็ไม่ค่อยชอบกินอาหารไทย ก็เลยเป็นแบบว่าเลื่อนตั๋วนะคะพี่น้อง ก็เลยได้กลับปากีเร็ว แล้วก็ใช้พาส แล้วก็คือไม่เคยได้ใช้พาสไทยเลยพี่น้อง จนพาสไทยน่ะหมดอายุแม่นบ่ หมดอายุ เพราะตอนที่เรากลับไทยเราก็ไม่ได้ไปเอาชื่อ ลงทะเบียนบ้านแม่นบ่ ยังไม่ได้เอาชื่อของลูกน่ะเข้าทะเบียนบ้าน เราก็เลยไม่สามารถทำพาสรอบสองได้ คือถ้าเฮาเอาเข้าทะเบียนบ้านแล้ว เฮาน่ะสามารถทำพาสอยู่ปากีก็ได้ หรือว่าอยู่ไทยก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้เอาเข้าแม่นบ่ ก็เลยไปทำพาสไทยรอบสองไม่ได้ เด็กลูกของไอซันนะคะ ทั้งสองคนก็เลยมีเฉพาะพาสปากีนะคะ แต่ว่าก็มีสองสัญชาติเด้ เพราะเวลาเราเดินทาง เราก็ต้องโชว์ใบเกิดไทยควบคู่กับใบเกิดปากี ให้ ตม. นำนั่นนะพี่น้อง อ่ะ บาดนี้ไปรอบสองแม่นบ่ <laughs> บาดนี้ พอไอชากลับนี่รอบนี้นะคะ ไอชากลับไทย ไอชากลับกับโมนาสองคนนะคะ กับไอหยองสองคนนะคะ เพราะว่ากลับด่วน เพราะว่าพ่อไอชาน่ะไม่สบายนะคะ แต่ว่าไอชาก็ได้ไปทำพาสปากีให้ลูกเหมือนกันนะคะพี่น้อง แล้วทีเนี้ยพี่เพิ่นก็เลยอะไร ก็เลยโทรไปถามทางสถานทูตเนาะ สถานทูตให้ว่าเอาแนวใดจะขอวีซ่า ถ้าเราขอวีซ่าภายในประมาณว่าจักมื้อจั่งสิได้จั่งซี้ เขาก็เลยถาม เขาก็เลยติดต่อกลับมาว่าเด็กอายุเท่าไหร่ ลูกเฮาก็เลยประมาณว่าลูกเราอะ 2 ขวบ เขาก็เลยว่าเด็ก 2 ขวบไม่เป็นไร เดี๋ยวเพิ่นสิออกเป็นใบพาสสำรองให้ ก็คือว่าใช้แค่ครั้งเดียวก็ทิ้งเลยน่ะนะพี่น้อง แล้วเขาก็จะมีเอกสารให้ไอชา เพื่อให้ไอชาไปโชว์ใน ตม. ค่ะ เพราะว่าบางครั้ง ตม. ที่อิสลามบาดเขาก็ยังไม่เคยเจอแบบนี้อะนะ เขาอาจจะบ่รู้หรือเปล่าจั่งซี้นะ ก็คือถ้าเขาถามเราก็เอาให้เขาดูได้จั่งซี้นะ แล้วก็เอาที่เมืองไทยด้วยจั่งซี้ บัดแล้วแล้ว ก็เลยได้อันนั้นแหละ แล้วโมนาก็เลยไม่ได้ทำวีนะคะ ไม่ได้ทำวีเข้าไทย ก็คือโมนาก็ไปเข้าไทยโดย ก็คือเป็นในนามคนไทยเลยน่ะนะค่ะ แล้วทีนี้นะคะ พอขานี่ ขารอบที่จะกลับเนี่ยค่ะ พี่น้อง สิเว้าให้ฟัง โอ้โห แล้วทีเนี้ยเนี่ยแฟนไอ้บังก็โทรไปทางสถานทูตปากีนะคะว่า ควรจะขอวีซ่าให้กับลูกเราไหม เพราะตอนนี้คือเด็กมีทั้งสองพาสปอร์ต ก็คือมีทั้งพาสไทยกับพาสปากี แล้วทางสถานทูตปากีก็เลยโทรกลับมานะคะ ติดต่อกลับมาบอกว่า ใช้พาสปอร์ตปากีไปเลย เพราะว่าเด็กมีสองสัญชาติไง ก็คือเขาก็บอกว่าถ้าเข้าไทยก็ใช้พาสไทย ไปปากีก็ใช้พาสปากีสินะพี่น้อง บัดแล้วเฮาก็เลยคิดว่า เออ อาจจะได้หรือเปล่าเนาะ แต่ว่าเราลืมคิดดูว่า ตอนเด็กเข้าไทยน่ะ เราใช้พาสไทยแม่นบ่ ไปในนามคนไทย เฮามีตราสแตมป์เอนทรีแม่นบ่ เข้าไทยในพาสไทยแม่นบ่ แล้วทีนี้ตอนเราออก เราไปเอาพาสปากีออก แล้วมันไม่มีสแตมป์เอนทรีตอนที่เข้ามาแม่นบ่พี่น้อง มันก็เลยมีปัญหา บาดนี้เขาก็เลย ตม. ก็เลยเรียกเข้าห้องนะคะ <laughs> ก็บ่แม่นเรียกเข้าห้อง แล้วก็เรียกส่วนตัวนะคะ ก็ไปคุยบอกว่า บาดนี้ไอ้ซักก็ย้านเนาะ ไอ้ซักก็ตกใจว่า เอ้า ทำไมคือเป็นแบบนี้เนาะ บาดนี้เฮาก็คิดว่ามันอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าจั่งซี้ เขาก็เลยแนะนำ เขาก็บอกว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่า พนักงานสองคนเนาะ ตม. เพิ่นก็บอกว่า คือเด็กมันต้องมีตราสแตมป์นะ คือเข้าแบบไหนก็ต้องออกแบบนั้นนะ ก็คือว่าเข้าไทย เข้าในนามคนไทยก็ต้องออกในนามคนไทยจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ยังบ่เข้าใจนะ คุยกันไปแบบตั้งโดน ก็เลยบอกว่า เอ้ย แล้วจะทำยังไง ก็เธอก็บอกว่าเขาติดต่อสถานทูตปากีแล้วเขาก็แนะนำเราแบบนี้นะ บัดทีนี้เขาก็เลย พี่ก็ไคแน่ พี่เขาก็เลยถามว่า เออ แล้วคือได้ทำพาสไทยให้น้องหรือยัง จั่งซี้นะ เพราะตอนแรกเขาไม่ให้ไปปากีใดๆ เขาบอกว่าให้เลือกประมาณว่า คุณแม่จะอยู่กับลูก หรือว่าที่ทุกคนสิอยู่นำกันเบิดเลยห้าคนจั่งซี้นะพี่น้อง ค่ะ แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า ก็คือเด็กคนนี้อะไปปากีไม่ได้นะ เพราะว่าไม่มีไอ้ stamp entry แม่นบ่ ก็คือเขาก็เลยบอกว่า เอาแล้วทำยังไง เพราะว่าตอนที่เรามาน่ะ เราใช้แค่เป็นกระดาษแผ่นเดียวเท่านั้น ก็คือใช้แล้วก็ทิ้งเลยจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยบอกว่า แล้วตอนนี้น้องได้พาสปอร์ตไทยมาหรือยัง ก็เลยบอก ได้แล้วค่ะ ก็เลยว่า โอ้ ดีเลยค่ะ เขาก็เลยบอก เอามา เขาบอก ก็เลยว่า เอา เราไม่จำเป็นต้องขอวีใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้ในนามคนไทยไปจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็ไม่ใช่เลย ไม่เกี่ยวเลย เขาบอกว่า ถ้าเรามีสองพาสแบบนี้ ก็คือสามารถใช้ได้ตลอดเลยได้จั่งซี้นะ ก็เลยบอกว่า เอาแล้วที่นู่นที่ปากี ที่สถานทูตเพิ่นแนะนำมาก็คือว่า ต้องถ้าเราใช้พาสไทยเข้าปากี เราก็ต้องขอวีใช่ไหม หรือว่าถ้าใครที่มี POC card หรือว่าบัตรนิคอฟนะคะ บัตรประชาชนปากี มันบอกของสำหรับเด็ก มันก็จะถือ ราคามันก็จะถูกกว่า POC card นะคะ แต่ว่าของไอชานี่ ไอชาใช้ POC card เนาะ ก็คือสามารถเข้าปากีเข้าไทยได้ โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่า เพราะว่ามันก็ 5 ปีทำครั้งหนึ่งอะเนาะพี่น้อง แล้วทีนี้เขาก็บอกไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าน้องมีสองสัญชาติใช่ไหม แล้วก็มีสองพาส เราแค่ดูว่าอย่าให้พาสไหน พาสตัวไหนตัวหนึ่งนะคะ หมดอายุก่อน ก็คือสมมติว่า ถ้าพาสไหนหมดก็คือต้องไปรีบไปต่อ ห้ามว่าให้เบิดแล้วเฮ็ดรอไปแบบเป็นปี 2 ปี แล้วเขาจะไปทำพาสใหม่จั่งซี้นะพี่น้อง อย่าให้แบบนั้น มันจะมีปัญหาค่ะ ก็คือว่าเราสามารถใช้ทั้งสองพาสนี้เข้าปากีกับไทยได้ตลอดเวลาเลย ไม่จำเป็น ก็เลยบอกว่า เอ้า แล้วมัน เขาก็เลยบอก เอ้า แล้วที่เขาบอกว่าให้ทำวีทำไง เขาบอก ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยว เขาบอกใช้ได้เลยนะ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ต่อไป อย่า ประมาณว่าอย่าไปเสียเงิน เขาว่าไปเสียเงินเฮ็ดวีซ่าเฮ็ดหยังน้อ เขาก็ว่า โอ้โห มีทั้งสองพาสแล้ว แทนที่สิใช้ให้แบบนี้นะ ก็เลยบอก ก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าพี่เขาแนะนำมาจั่งซี้ เฮาก็เลยบ่รู้ แล้วก็ใช้แต่แบบนี้ แล้วก็เลยบอกว่า เราก็ขอวีซ่า เสียเงินขอวีซ่าให้ลูกตลอดเลยนั่นนะพี่น้อง พี่เขาก็เลย ทาง ตม. เขาก็เลยบอกว่าต่อไปนี้ก็ไม่ต้องขอวีซ่า แค่ถือสองพาสนี้ควบคู่กันไป เพียงแต่ว่าอย่าให้พาสตัวใดตัวหนึ่งนี่หมดอายุแบบว่านานเกินไป สมมติว่า พาสของโมนานี่ พาสปากีแม่นบ่ไอชาทำตอนปี 2022แม่นบ่แล้วทีเนี้ยพาสไทยไอชาทำปี 2023จังซี้ก็คือในระหว่างเนี่ยโอเคได้อยู่เขาบอก แต่ว่าอย่าให้เกินแบบประมาณว่าพาสปากีทำในปี 2022แล้วพาสอะไรนะพาสไทย ทำแบบประมาณอีก 2-3 ปีจังซี้นะพี่น้องก็คือว่าอย่าให้มันระยะห่างอย่าให้มันไกลกันไป เขาบอกว่าก็คือแล้วก็อย่าลืมแล้วก็ต้องดูต้องตรวจสอบด้วยว่า ก่อนที่เฮาใช้นี่ว่าพาสใดเบิดอายุหรือยังจังซี้นะพี่น้อง ก็เลยได้ความรู้ใหม่ก็คือว่าโอเค ถ้าแบบนี้นะคือว่าง่ายเลยแหละพี่น้อง เฮาสิได้บ่ต้องแบบว่าเสียเงินไปเฮ็ด POC card แม่นบ่เพราะว่า POC card มันก็ราคามันก็จะแพงตามดอลลาร์นะคะเพราะคือว่าเงินดอลลาร์มันขึ้นสมมุติว่าปีนี้เงินดอลลาร์มันขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่ คนที่ทำวีพาสทำ POC card ในปีนี้ ราคามันก็ต้องเพิ่มขึ้น เพราะว่า เขาคิดเป็นดอลลาร์นะพี่น้อง เหมือนตอนไอชาแม่นบ่ตอนไอชามา เมื่อ ปีแรกๆ10 ปีก่อนแม่นบ่พี่น้อง ไอชาเสียค่า POC card นะแค่15,000 รูปีแม่นบ่แล้วไอชามาต่ออีกรอบสอง ไอชาต่อรอบสองตอนปี 2020ไอชาเสียไป24,000แล้วทีเนี้ยมีสะใภ้คนอื่นเพิ่น ต่อตามหลังไอชานี่เขาเสียไป40,000เลยได้พี่น้อง มันขึ้นแล้วราคามันปรับไปตลอดเวลามันไม่ใช่มันไม่ได้ราคาคงที่ตลอดนะพี่น้อง แล้วก็บัตรนิคอปนะคะ บัตรประชาชนเด็กน้อยนะกะ มันก็จะราคามันก็จะถูกกว่า แต่ว่าไอชาว่าใส่พาสปอร์ตน่ะดีกว่า ง่ายกว่า เอาก็ทำพาสปอร์ตใส่คู่กันนะง่ายกว่า ไม่ต้องไปเสียตังค์ แล้วทำ POC การหรือว่านิคอปเนาะ พี่น้อง เออ มันจะโอเค ต่อไปนี้ก็จะได้รู้แล้วทีนี้ สเต็ปต่อไปตอนนี้ไอชาก็จะไปทำพาสไทยให้ลูกทั้งสองนะคะ ก็คือของแฮเดอร์กับดอลลี่นะคะเป็นยังบ่ทันได้เฮ็ดพาสไทย แต่ของโมนาคือมีทั้งสองแล้วนะคะ เออแล้วสิบอกให้ฟังลูกข่อยนะคะพี่น้อง <laughs> โมนาในพาสปอร์ตโมนาน่ะ ชื่อในชื่อไทยในใบเกิดไทยนะคะ โมนา ก็คือชื่อแม่อีหยังก็ชื่อยาวนะคะ มีนามสกุลก็คือมีชื่อพ่ออยู่ข้างในเพราะว่าคนไทยเฮาต้องมีนามสกุลพ่อแม่นบ่ แต่ว่าในปากีแล้วคือแล้วแต่สิใส่นามสกุลพ่อหรือว่าบ่ใส่ก็แล้วแต่หรือสิตั้งเองก็ได้นะพี่น้อง ดีนะที่ไม่มีปัญหาพี่น้อง ก็คือเฮาซื้อตั๋วน่ะ ตอนเฮาซื้อตั๋วน่ะ มันเป็นชื่อ ในพาสของปากีแม่นบ่แต่ว่าตอนที่น้องออกน่ะ ก็คือเราก็เอาพาสไทยสแตมป์ก็ดีนะที่เขาไม่เช็คพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคพ่อเขา พอ เข้ามา ตม. ปากีแม่นบ่ เขาก็ถามเลยว่าไหนวีซ่า เขาก็ถามอยู่เด้ เฮาก็ลุ้นอยู่นะ เขาก็ถามว่าไหนวีซ่าของเด็กคนนี้ ก็เลยบอกว่า อ้ายบังก็เลยบอกว่า น้องมีสองพาสปอร์ต เขาก็บ่ถามต่อเลยเด้ เขาก็บอกไหนขอดูพาสปอร์ตปากี แค่นั้นเลยพี่น้อง เขาก็สแตมป์ให้แล้วก็ไปเลย ก็เลยว่า โอ้ แสดงว่ามันใช้ได้ อ๋อ ไอ้เราก็คิดแต่ว่าเราต้องทำวีซ่าให้ลูก หรือไม่ก็ทำ POC หรือก็ทำนิคอบน่ะนะพี่น้อง โอ้ รู้ละบัดนี้ ได้ความรู้ใหม่ โง่มาตั้งนาน <laughs> คนอื่นอาจจะรู้ แต่ว่าไอชาอาจสิบ่รู้นะคะ เพราะว่าคือเราก็ติดต่อกับสถานทูตตลอด แล้วพี่ทางสถานทูตเพิ่นก็แนะนำแนวนี้แต่นะพี่น้อง เฮาก็ใช้แต่แนวนี้ตลอดน่ะ แม้กระทั่งเราก็บอกเพื่อน เราก็บอกแบบนี้เหมือนกันนะคะพี่น้อง ได้ความรู้ใหม่ ต่อไปนี้ฉันจะใช้แค่สองพาสปอร์ตนี่แหละค่ะ ดีแล้ว ฉันไม่ต้องไปเสียเงินทำ POC ให้ลูก เสียให้ฉันคนเดียวก็พอ โอเคค่ะพี่น้อง โอ้ คลิปยาวเลย 13 นาที โอ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ถ้าใครที่มีคำถาม มีหยังสิทักมาถามไอชา ทักมาทางเฟซนะคะพี่น้อง ทักมาทางเฟซนะคะ ถ้าคุณทักมาแล้วไอชาไม่ตอบนี่แสดงว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน แอดไอชามาก่อนนะคะพี่น้อง แอดไอชามาก่อน เพราะว่าบางครั้งถ้าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน ถ้ามีคนข้อความมาน่ะ คือมันไม่แจ้งเตือนไอชาค่ะ แล้วพี่น้องไอชาก็สิบ่เห็นข้อความนะคะ คือสามารถเข้ามาทักทาย แล้วก็เข้ามาพูดคุยกับไอชาได้นะคะพี่น้อง ถามได้ทุกเรื่องนะคะ ถ้าไอชารู้ ไอชาก็จะตอบนะคะ บ่รู้ก็สิว่าบ่รู้นะคะพี่น้อง เป็นคนกัน เป็นกันเองนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย